เบิ่งว่าเด้งบ่โอ้เด้งอยู่ตัวละจ้ะ หุ่น หุ่น <laughs> นั่งเด้ง ไปแล้วไปใส่บุฮะ สวัสดีจ้ามื้อนี้พี่น้อยมาเฮ็ดลูกชิ้น ลูกชิ้นไก่เด้อจ้ะ พี่น้อยลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้อยเลยบ่ได้ลงสูตรจ้ะเบิ่งเฮ็ดเบิ่งก่อนว่ามันแซ่บบ่คันมันแซ่บเดี๋ยว คราวหน้าจะมาลงสูตรให้ ให้เบิ่งว่ามีอิหยังแหน่เนาะค่ะ นี่พี่น้อยปั้นเอาไว้จั่งซี้ เดี๋ยวพี่น้อยสิมาปั้น ปั้นอันใส่หม้อเนาะจ้ะปั้นแล้วก็ต้ม ต้มในน้ำที่อั่น ร้อนร้อนเนาะจ้ะบ่แม่นบ่แม่นร้อนจนเดือดเด้อจ้ะเอาแบบ ร้อนพอเป็นไข่ปลาพอบุบๆเนาะจ้ะเนาะบ่ให้น้ำเดือดจ้ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วพี่น้อยก็สิเอาน้ำมัน ทามือจักหน่อยก่อน เพื่อบ่ให้ เนื้อไก่มันติดมือเราสิได้ปั้นง่ายๆ อุปกรณ์ก็สิมีนี่ล่ะจ้ะมีช้อนอันหนึ่ง เอาน้ำมันทาไปนำ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าพี่น้อยปั้นจั่งใดเนาะจ้ะ เอาใส่มือเราจั่งซี้นะ ปั้นให้มันออกมากับไอ้ อืม นี่จ้ะ จะเอาลูกใหญ่ลูกน้อยก็แล้วแต่เลย เดี๋ยวเราพอแต่เราทิ้งลงไปในหม้อน้ำร้อนถ้ามันสุกมันก็สิลอยขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ ลอยขึ้นมาเราก็มาตักออกมาเอามาใส่น้ำเย็นไว้ อาจสิบ่ค่อยงามปานใดจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งรสชาติ ชิมรสชาติว่า สิแซ่บบ่ แต่ว่าตอนที่พี่น้อยสิเอามาปั้นก่อนพี่น้อยก็เอาไปทอดแล้วล่ะจ้ะเอาไปทอดอันซิมเบิ่งแล้วล่ะหน่อยหนึ่ง พี่น้อยก็ว่ามันโอเคแล้ว รสชาติแซ่บอยู่แต่ว่าเอามาต้ม เอามาต้มเบิ่งว่ามันรสชาติมันสิเปลี่ยนบ่มันสิคือเราเอาไปทอดบ่ซั้น เหนียวคักยังติดมืออยู่ นะ ใส่ถุงมือนำนั่นล่ะมันก็เลยติดดีคักเนาะ บ่ฮู้ว่านั่นเฮ็ดมือเปล่ากับใส่ถุงมืออันใดมันสิปั้นง่ายกว่ากัน เตรียมน้ำเย็นไว้ น้ำเย็นก็เปิดในก๊อกนี่แหละจ้ะเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะน้ำในก๊อกก็เย็นปานน้ำแข็งแหละ ปั้นต่อ พี่น้อยเฮ็ดนี่อันเนื้อไก่ เนื้อไก่กิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งมาลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆ ถ้ามันแซ่บก็สิเพิ่ม คราวหน้าก็สิเพิ่มเนื้อไก่แล้วก็เฮ็ดเอาใส่ช่องเอ่อ ช่องฟรีซไว้จะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเอามาปิ้งกินนะจ๊ะ ตอนนี้เราเฮ็ดแค่มาลองๆเบิ่ง สำหรับมือใหม่เฮ็ดลูกชิ้น พี่น้อยเคยเฮ็ดตั้งแต่ลูกชิ้นปลานะลูกชิ้นไก่ยังบ่เคยเฮ็ด ที่สิเฮ็ดก็จะเป็นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมู พี่น้อยตักไอ้ที่มันลอยขึ้นมาก่อนเด้อ ลูกใหญ่ๆเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งลูกกันลูกชิ้นพี่น้อย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็คือสิยุบลงอยู่ดอกเนาะ อันใดที่มันนั่นเพิ่งสิขึ้นมาก็ให้มัน ต้มไปจักหน่อยก่อนเพราะว่า มันยังบ่สุก ลูกใหญ่ลูกน้อยบ่ค่อย บ่ค่อยเสมอกันปานใดดอก สร้างเขาเนาะเฮ็ดกินเอง ลูกบักใหญ่เลยเดะนี่ ลูกชิ้นไอ้จัมโบ้พี่น้อย ปั้นใหญ่ๆค่อยแล้วเร็ว ถ้าเฮ็ดขายเฮ็ดลูกใหญ่เด้อจ้ะเด้อ <laughs> เฮ็ดกินเองเลยลูกใหญ่ เดี๋ยวมันสุกแล้วเราก็ตักออกมาแช่น้ำเย็นไว้ เดี๋ยวจะมาผ่าเบิ่งข้างในว่าเนื้อข้างในมันไอ้ มันเนียนดีบ่ มันเนียนดีบ่มันเด้งดีบ่เนาะ เดี๋ยวคันมันแซ่บแล้วจิลงสูตรให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เบิ่งพี่น้อยปั่นไปซะก่อนเด้อ สำหรับเป็น คนอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาเนาะจ้ะ เฮ็ดกินเอง ซื้อกินก็ได้อยู่จ้ะแต่ว่ามันแพงเนาะเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอา แนวใดที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัดเอา ไปอั่นร้านไทยหรือว่าร้านเอเชียจั่งซี้เราซื้อ มันก็หมดหลายตังค์เดะ แล้วก็นั่นของมันอยู่ในช่องแข็งเนาะอันนี้เราเฮ็ดแบบสดสดเลยนะ รสชาติตามใจเราเลยนะ มันสะใจกว่ากันเดะจ้ะเฮ็ดลูก เฮ็ดกินเองนี่ โอ๊ยมันยุบแล้วมันก็ลูกพอดีเดะจ้ะตอนที่ต้มไปมันลูกมันไอ้มันปานออก ก็เลยเบิ่งคือจั่งมันใหญ่ พอถ้าเอาไปใส่น้ำเย็นแล้วมันยุบลง ลูกก็นั่นกำลังพอดีเลย พี่น้อยเคยซื้อลูกชิ้นไก่มากิน พี่น้อยอั่นเคี้ยวๆไปจั่งซี้ ผู้ใดเป็นคือพี่น้อยบ่เจอคือพี่น้อยบ่ เคี้ยวๆไปแล้วอั่นเจอกระดูกไก่นะ หมดอารมณ์ในการกินเลย พี่น้อยอั่นซื้อมากินยามใดก็พี่น้อยก็สิเจอแต่กระดูก กระดูกไก่ กับลูกชิ้นหมูก็มีเดะจ้ะลางเที่ยลูกชิ้นหมูเราซื้อมากินเคี้ยวเคี้ยวไปจั่งซี้ก็เจอ กระดูก ที่เวลาเขาเอามาปั่นเอามาบดเนาะมันก็สิมีกระดูกอิหยังแบบว่ามัน ติดไปนำเนาะ โอ๊ยเสียอารมณ์เลยจ้ะ พี่น้อยก็เลยอั่นเซาซื้อกินแต่โดนแล้วล่ะ บ่ได้ซื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่มากินโดนแล้วล่ะแต่ลูกชิ้นลูกชิ้นปลาน่ะซื้อมากินอยู่ ลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นไก่มาเคี้ยวแล้วมันถูกกระดูก มันก็เลยเฮ็ดให้เฮ็ดให้เราย้านเฮ็ดให้เรารู้สึกว่า กินแล้วมันหมด มันไอ้ มันเสียอารมณ์ คนอั่นหาสูตรอั่นเพื่อนๆในไอ้ใน YouTube เพิ่นเฮ็ด แต่ละคนก็สูตรก็สิแตกต่างกันออกไปนะ สูตรผู้ใดแซ่บเราก็เอามาเฮ็ด เอาอั่นสูตรจากเพื่อนๆแหน่หรือว่า สูตรอั่นจากเจ้าของแหน่ที่เราว่ามันแซ่บอิหยังเราก็เพิ่มเข้าไปจั่งซี้นะ ดัดแปลงเอาไปอีก ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลาเฮ็ดแล้วเหลือแต่ลูกชิ้นเนื้อบ่ทันได้เคยเฮ็ดเลยลูกชิ้นเนื้อ เดี๋ยวต่อไปสิลองอั่น เฮ็ดลูกชิ้นเนื้อเบิ่ง จ้าพี่น้อยขอปั้นให้ให้แล้วเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิมาผ่าข้างในเบิ่งว่ามันเนื้อข้างในมันเนียนแล้วก็มันเด้งดีบ่เนาะค่ะเนาะ มาบัดนี้พี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วลูกชิ้น เดี๋ยวพี่น้อยสิมาผ่าเบิ่งข้างในเด้อ ว่ามันเด้งดีบ่ เหนียว เป็นจั่งซี้ เด้งเด้ง เด้งเด้งเหนียวเหนียวเด้งบ่เดี๋ยวเบิ่งว่าเด้งบ่ โอ้เด้งอยู่ตัวละจ้ะ ปุ่น ปุ่น <laughs> เดี๋ยวเอาลูกอื่นมาผ่าก่อน ลูกบักใหญ่ อืม เนื้อเด้งเด้งเหนียวเหนียวพี่น้องนี่ ไปเฮ็ดลูกชิ้น ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นไก่ปิ้ง อันนี้บ่ได้ปั้นก้อนอันนี้อันอันนี้หยุมใส่เลยจ้ะเลยเป็นบ่ค่อยงามปานใด อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ โอเคเลยรสชาติใช้ได้ รสชาติดี เดี๋ยวมื้อหลังเฮ็ดสิมาบอกสูตรเด้อ แซ่บอยู่ โอเคถือว่าผ่าน จบคลิปแค่นี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า